เกมลับสามเส้า ไทยเขมร ทรัมป์ จับตาอันวามัดมือไทยเซ็นสันติภาพเขมร ต่อหน้าทรัมป์ เชื่อเขมรแอบเปิดศึกยกสอง ในโลกการเมืองเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่เต็มไปด้วยยุทธวิธีเงียบและแรงกดดันทางการทูต ทุกการเคลื่อนไหวของผู้นำประเทศ ล้วนเป็นบททดสอบอำนาจที่แท้จริง และครั้งนี้เกมลับสามเส้าระหว่างไทยเขมรทรัมป์กำลังถูกจุดไฟอีกครั้งบนเวทีสากล เมื่ออันวาปรากฏตัวเป็นตัวกลางเจรจา เขาถือว่ามีบทบาทเหมือนคนมัดมือไทยให้ตกลงเซ็นสันติภาพกับเขมร ต่อหน้าต่อตาประธานาธิบดีทรัมป์ การปรากฏตัวของทรัมป์เองก็เหมือนการใส่แรงกดดันสองเท่า ทั้งสร้างบรรยากาศที่ต้องเร่งรีบ และเป็นการแสดงให้ประชาคมโลกเห็นว่า ไทยกำลังอยู่ใต้สายตาและแรงกดดันจากมหาอำนาจ หลายฝ่ายเริ่มตั้งคำถาม การเซ็นสันติภาพครั้งนี้จริงใจ หรือเป็นเพียงการแสดงละครทางการเมือง ข้อมูลจากวงในเผยว่าเขมรไม่ได้ตั้งใจจะยุติความขัดแย้งอย่างแท้จริง การเซ็นสัญญาครั้งนี้อาจเป็นเพียงการชิงจังหวะเพื่อเตรียมเปิดศึกยกสองในอีกไม่ช้า อันวา มือกลาง หรือมือมัด อันวาไม่ได้เพียงแค่ทำหน้าที่เป็นตัวกลาง แต่ดูเหมือนเขาเป็นผู้เล่นที่มีอำนาจควบคุมเกมด้วยตัวเอง การนำไทยไปสู่โต๊ะเจรจาต่อหน้าผู้นำโลกอย่างทรัมป์เป็นการสร้างบรรยากาศที่ไทยไม่สามารถปฏิเสธได้ง่าย ๆ การกดดันทางจิตวิทยาและการสร้างเวทีสาธารณะ กลายเป็นเครื่องมือสำคัญในการกำหนดทิศทางการเมืองของภูมิภาค ความเชื่อมโยงของอันวากับฝ่ายเขมรและนักลงทุนต่างชาติทำให้เขากลายเป็นผู้ถือกุญแจเกมลับ ทุกการตัดสินใจล้วนมีผลทั้งเศรษฐกิจ การเมืองและความมั่นคงของไทย การมัดมือไทยให้เซ็นสัญญาต่อหน้าทรัมป์จึงไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นยุทธวิธีที่วางแผนมาอย่างรอบคอบ เซ็นสันติภาพหรือการชิงเวลา แม้จะมีพิธีลงนามอย่างเป็นทางการ แต่แหล่งข่าวทางทหารชี้ชัดว่าเขมรยังไม่ละทิ้งความตั้งใจจะเปิดศึกยกสอง จุดสำคัญที่นักวิเคราะห์จับตามองคือ ชายแดนที่มีการเคลื่อนไหวของกำลังทหารอย่างต่อเนื่อง การเพิ่มกำลังในพื้นที่ยุทธศาสตร์ และการปรับปรุงอาวุธยุทธวิธีใหม่ๆ ทั้งหมดนี้ส่งสัญญาณว่าการเซ็นสันติภาพอาจเป็นเพียงการชะลอเวลาเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการโจมตีครั้งต่อไป นักการเมืองไทยบางส่วนเริ่มตั้งข้อสังเกตว่า การเซ็นสัญญาต่อหน้าผู้นำสหรัฐไม่ได้ช่วยเพิ่มความมั่นคง แต่กลับทำให้ไทยตกอยู่ใต้สายตาของมหาอำนาจ ทั้งยังเปิดช่องให้ฝ่ายตรงข้าม ใช้ข้อมูลสาธารณะในการวิเคราะห์และวางแผนการโจมตี มิติของทรัมป์สัญญาณหรือแรงกดดัน การมีทรัมป์อยู่ในพิธีเป็นมากกว่าแค่เกียรติยศทางการทูต การปรากฏตัวของเขาทำให้เหตุการณ์นี้กลายเป็นการแสดงเชิงยุทธศาสตร์ การสร้างภาพว่าผู้นำไทยต้องตัดสินใจภายใต้สายตาของโลก เป็นวิธีการสร้างแรงกดดันที่มีประสิทธิภาพสูง นักวิเคราะห์บางรายเชื่อว่า ทรัมป์เองก็มีวัตถุประสงค์ในภูมิภาคนี้ด้วย ไม่ใช่เพียงการสนับสนุนสันติภาพ แต่เพื่อทดสอบความมั่นคงและความเชื่อมโยงของไทยกับมหาอำนาจอื่น ๆ โดยเฉพาะจีนและรัสเซีย การแสดงออกของไทยในเวทีนี้จึงเป็นบททดสอบว่าประเทศสามารถยืนหยัดในอำนาจภูมิรัฐศาสตร์ได้หรือไม่ การเตรียมตัวของไทย ยุทธศาสตร์หรือความสุ่มเสี่ยง แม้รัฐบาลไทยจะประกาศความพร้อมรับมือ แต่หลายแหล่งข่าวเปิดเผยว่า การตัดสินใจในหลายเรื่องยังเต็มไปด้วยความซับซ้อน การปรับกำลังทหาร การเสริมสร้างความมั่นคงชายแดน และการประสานงานกับพันธมิตรต่างชาติ ถูกทำไปพร้อมๆ กับการพยายามรักษาภาพลักษณ์ต่อโลก นักวิเคราะห์ทหารเตือนว่า การเซ็นสัญญาต่อหน้าทรัมป์ไม่ได้แปลว่าฝ่ายเขมรจะลดความรุนแรง แต่กลับเป็นการเปิดโอกาสให้ฝ่ายตรงข้ามประเมินจุดอ่อนของไทย การมองข้ามสัญญาณเตือนเหล่านี้ อาจทำให้ไทยต้องเผชิญกับวิกฤตซ้อนวิกฤตในไม่ช้า ยกสองของเขมร สัญญาณเงียบที่ไม่ควรมองข้าม ข้อมูลวงในยืนยันว่าเขมรกำลังซุ่มวางกำลังในพื้นที่ยุทธศาสตร์ การเคลื่อนย้ายอาวุธหนัก และการฝึกซ้อมกองกำลังพิเศษอย่างต่อเนื่อง สัญญาณเหล่านี้บ่งบอกว่า สันติภาพที่เซ็นกันนั้นอาจเป็นเพียงการพักรบชั่วคราว ยิ่งไปกว่านั้น การประเมินจากนักข่าวทางทหารระบุว่า การเปิดศึกยกสองจะเกิดขึ้นเมื่อไทยเกิดความประมาท และฝ่ายเขมรมั่นใจว่าพร้อมที่จะกดดันทั้งทางจิตวิทยาและยุทธวิธี ผลกระทบต่อภูมิรัฐศาสตร์ ไทยอยู่ตรงไหน เกมลับสามเส้านี้ไม่ใช่แค่เรื่องระหว่างไทยเขมร แต่เกี่ยวพันกับการเคลื่อนไหวของมหาอำนาจโลก ทั้งสหรัฐอเมริกา จีน และรัสเซีย การตัดสินใจของไทยในสถานการณ์นี้จะส่งผลต่อทั้งเศรษฐกิจ การลงทุน และความมั่นคงของภูมิภาค นักวิเคราะห์บางคนมองว่า การเซ็นสัญญาต่อหน้าผู้นำโลกเป็นเหมือนการแสดงเชิงสัญลักษณ์ แต่ในโลกแห่งความเป็นจริง ความพร้อมของทหารและยุทธศาสตร์ชายแดนต่างหากที่เป็นตัวชี้วัดความปลอดภัย ทางออกของไทย แผนสองชั้น เพื่อหลีกเลี่ยงวิกฤตที่ซ้อนทับ ไทยต้องมีแผนสองชั้นชัดเจน คือ หนึ่ง. รักษาภาพลักษณ์ทางการทูต การเจรจาต่อหน้าโลกและสร้างบรรยากาศสันติภาพ สอง. เสริมความมั่นคงภายใน การเพิ่มกำลังทหาร การตรวจสอบจุดยุทธศาสตร์ และการประสานงานกับพันธมิตรต่างชาติ การทำงานสองชั้นนี้เป็นสิ่งที่ไทยไม่สามารถมองข้ามได้ หากหวังจะรักษาอำนาจและเสถียรภาพในภูมิภาค บทสรุป เกมลับสามเส้าไม่มีใครแพ้ชนะง่าย เกมลับสามเส้าไทยเขมรทรัมป์เป็นการแสดงอำนาจที่ซับซ้อน ทุกฝ่ายมีบทบาทและแรงจูงใจที่ซ่อนอยู่ใต้ภาพลักษณ์สันติภาพ การเซ็นสัญญาต่อหน้าผู้นำโลกไม่ได้หมายความว่าเกมจบ แต่เป็นเพียงการวางหมากใหม่บนกระดานยุทธศาสตร์ อันวาอาจมัดมือไทยให้เซ็น แต่เขมรยังคงซุ่มรอเปิดศึกยกสอง และทรัมป์ก็ยืนดูภาพรวมจากมุมโลก การเคลื่อนไหวครั้งนี้จึงเต็มไปด้วยความตึงเครียด การวิเคราะห์ และแรงกดดันทางจิตวิทยา หากไทยหวังจะรอดในเกมนี้ ต้องมีความเด็ดขาด ความรอบคอบ และยุทธศาสตร์ชั้นสูงทุกมิติ เพราะในสนามอำนาจนี้ไม่มีใครอยู่รอดด้วยความประมาท
แผนลับและแรงจูงใจที่ซ่อนเร้น หลังพิธีเซ็นสัญญาต่อหน้าผู้นำโลก ภาพลักษณ์ภายนอกอาจดูสงบ แต่เบื้องหลังกลับเป็นเวทีของเกมยุทธศาสตร์ที่ซ่อนเร้นที่สุดในรอบทศวรรษ แหล่งข่าววงในจากทั้งฝั่งไทยและเขมรยืนยันว่า การเคลื่อนไหวของอันวาไม่ได้เกิดจากความสุ่ม แต่เป็นการจัดวางหมากอย่างรอบคอบ เพื่อตรวจสอบเสถียรภาพจิตวิทยาของฝ่ายไทย เขมรมีกำลังสำรองมากกว่าที่เปิดเผยต่อสาธารณะ การขยายฐานทัพอย่างเงียบๆ การซ้อมรบกลางคืน และการนำระบบอาวุธยุทธวิธีใหม่เข้าประจำการ เป็นสัญญาณชัดเจนว่า สันติภาพที่เห็นคือแค่หน้ากาก การเซ็นสัญญาต่อหน้าทรัมป์อาจเป็นเพียงการสร้างความชะล่าใจให้ฝ่ายไทยประเมินผิด อันวาในฐานะผู้มัดมือไทย เขาไม่ได้เพียงจัดโต๊ะเจรจา แต่ยังคุมจังหวะเวลาและเงื่อนไขของเกมอย่างเข้มข้น การกดดันทางจิตวิทยา และการใช้เวทีสาธารณะเป็นเครื่องมือทำให้ไทยไม่สามารถตัดสินใจโดยปราศจากความระแวงต่อสายตาของโลก การอ่านเกมของเขมร เปิดศึกยกสองหรือ การวิเคราะห์ยุทธศาสตร์จากอดีตเจ้าหน้าที่ทหารไทยชี้ชัดว่าเขมรมีแผนยกสองรอไว้แล้ว การซุ่มเสริมกำลังที่ชายแดนตลอด สาม เดือนที่ผ่านมา ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นการเตรียมการสำหรับการโจมตีเชิงยุทธวิธีแบบเลือกเวลา จุดประสงค์ของเขมรคือ การกดดันไทยให้เกิดความล่าช้า และสร้างความเครียดในทุกมิติ ทั้งเศรษฐกิจ การเมือง และความมั่นคง ยิ่งไปกว่านั้น การใช้ข่าวสารสาธารณะและโซเชียลมีเดีย เป็นเครื่องมือเผยแพร่ภาพลักษณ์สงบ และในเวลาเดียวกันก็ส่งสัญญาณเตือนให้ฝ่ายไทยติดตาม ซึ่งเป็นกลยุทธ์ทวิภาคที่แม่นยำและเสี่ยงสูง นักยุทธศาสตร์ไทยหลายคนระบุว่า หากไทยไม่สามารถอ่านเกมเขมรอย่างถูกต้อง ความผิดพลาดเพียงหนึ่งครั้ง ก็อาจกลายเป็นวิกฤตเต็มรูปแบบในไม่ช้า การซ้อมรบและการประเมินสถานการณ์จึงต้องทำอย่างต่อเนื่องทุกวัน ทรัมป์ผู้ดูแลเกม หรือผู้เล่นตัวแปร ความตึงเครียดไม่ได้เกิดจากไทยและเขมรเพียงอย่างเดียว การปรากฏตัวของทรัมป์ทำให้สถานการณ์ซับซ้อนยิ่งขึ้น บทบาทของเขาไม่ได้จำกัดเพียงผู้สังเกตการณ์แต่เป็นตัวแปรที่สามารถเปลี่ยนเกมได้ นักวิเคราะห์มองว่าการปรากฏตัวของทรัมป์เป็นทั้งสัญญาณแรงกดดัน และเครื่องมือการทดสอบความมั่นคงของไทย โดยเฉพาะเรื่องการพึ่งพามหาอำนาจอื่นๆ เช่น จีน และรัสเซีย การตัดสินใจของไทยภายใต้สายตาของทรัมป์จึงเปรียบเสมือนการเล่นเกมหมากรุกแบบมีผู้เฝ้าหน้าโต๊ะ การสร้างแรงกดดันเชิงสัญลักษณ์นี้ทำให้ไทยต้องตัดสินใจทั้งเรื่องยุทธศาสตร์ และการเมืองพร้อมกัน หากเลือกผิดแม้แต่เพียงเล็กน้อย ผลลัพธ์อาจย้อนกลับมาที่ตัวไทยโดยตรง ภาพรวมชายแดน จุดเสี่ยงและจุดแข็ง การวิเคราะห์จากข้อมูลทหารล่าสุดเผยว่า ชายแดนไทยเขมรในหลายพื้นที่ถือเป็นจุดเสี่ยงสูง การเพิ่มกำลังทหาร การวางแนวป้องกัน และการติดตั้งระบบเฝ้าระวังขั้นสูง ถือเป็นความพยายามของไทยในการสร้างความมั่นคงเชิงป้องกัน แต่ก็ยังมีข้อจำกัด ข้อจำกัดหลักอยู่ที่ข้อมูลข่าวกรองและการประสานงานระหว่างหน่วยงาน การชะลอหรือประเมินผิดเพียงเสี้ยววินาที อาจทำให้ไทยตกอยู่ในสถานการณ์ที่เสียเปรียบได้ การเตรียมพร้อมในเชิงยุทธวิธี และการเสริมสร้างจิตวิทยาของทหารชายแดน จึงเป็นหัวใจสำคัญในการรับมือ การเมืองภายในไทย แรงกดดันสองชั้น ไม่เพียงแต่ชายแดน การเมืองภายในไทยก็เต็มไปด้วยแรงกดดันทั้งจากสาธารณะและพันธมิตรทางภูมิรัฐศาสตร์ การเซ็นสัญญาต่อหน้าผู้นำโลกทำให้ไทยต้องรับแรงคาดหวังจากหลายฝ่าย ทั้งในเชิงเศรษฐกิจ การลงทุน และความเชื่อมั่นระหว่างประเทศ นักการเมืองและนักวิเคราะห์บางส่วนเริ่มตั้งคำถามถึงความสมดุลของการตัดสินใจ การทำหน้าที่ของอันวา และบทบาทของทรัมป์ในเกมนี้ การตัดสินใจผิดพลาดในเชิงยุทธศาสตร์ไม่เพียงกระทบความมั่นคงชายแดน แต่ยังสะเทือนต่อภาพลักษณ์และความน่าเชื่อถือของไทยในเวทีโลกอีกด้วย แผนสองชั้น ทางรอดเดียวของไทย เพื่อให้รอดจากเกมลับสามเส้านี้ ไทยต้องมีแผนสองชั้นที่ชัดเจน หนึ่ง. รักษาภาพลักษณ์ทางการทูต การเจรจาต่อหน้าโลก การสร้างความเชื่อมั่น และการจัดการกับแรงกดดันจากมหาอำนาจ สอง. เสริมความมั่นคงภายใน การเพิ่มกำลังทหาร การประเมินจุดยุทธศาสตร์ และการวางแผนรับมือเหตุฉุกเฉินอย่างละเอียด การทำงานสองชั้นนี้ต้องทำพร้อมกันแบบไร้รอยต่อ เพื่อให้ไทยสามารถคุมเกมและหลีกเลี่ยงความผิดพลาดที่อาจเกิดขึ้นได้ มิติสาธารณะทางสงครามข้อมูล ไม่เพียงแต่ยุทธศาสตร์ทางทหาร การจัดการข่าวสารและข้อมูลก็มีความสำคัญอย่างยิ่ง การสร้างภาพลักษณ์ที่สงบต่อโลกและประชาชนไทย ขณะเดียวกันก็ต้องป้องกันไม่ให้ข้อมูลกลายเป็นเครื่องมือของฝ่ายตรงข้าม เขมรมีความชำนาญในการใช้โซเชียลมีเดียและข่าวสารสาธารณะเพื่อสร้างแรงกดดัน การอ่านเกมและการตอบสนองในเชิงสาธารณะจึงเป็นอีกมิติของสงครามที่ไม่มีเสียง บทเรียนสำหรับอนาคต เกมลับสามเส้าสอนบทเรียนสำคัญให้กับไทยว่า ในโลกการเมืองระดับภูมิภาค ไม่มีสันติภาพใดที่แน่นอนทุกเวลา ทุกข้อตกลงล้วนต้องตรวจสอบและพร้อมรับมือ หากหวังจะอยู่รอดต้องมีทั้งความเด็ดขาดความรอบคอบ และการเตรียมพร้อมทุกมิติ การเซ็นสัญญาต่อหน้าผู้นำโลกไม่ได้หมายความว่าไทยปลอดภัย แต่เป็นการเปิดบททดสอบใหม่ ทุกการเคลื่อนไหวทั้งในเวทีสากลและชายแดน ล้วนเป็นตัวชี้วัดความสามารถของไทยในการจัดการเกมอำนาจระดับภูมิภาค บทสรุป ไม่มีใครอยู่รอดด้วยความประมาท เกมลับสามเส้า ไทย เขมร ทรัมป์ แสดงให้เห็นว่าอำนาจไม่ได้อยู่ที่จำนวนกำลังทหารหรือความนิยมทางการเมืองเพียงเท่าใด แต่ขึ้นอยู่กับการอ่านเกม การวางกลยุทธ์ และการตอบสนองต่อแรงกดดันในทุกมิติ อันวาอาจมัดมือไทยให้เซ็น แต่เขมรยังคงซุ่มรอเปิดศึกยกสอง ทรัมป์ก็ยืนดูภาพรวมจากมุมโลก การเคลื่อนไหวนี้เต็มไปด้วยความตึงเครียด การวิเคราะห์และแรงกดดันทางจิตวิทยา ไทยจึงต้องเดินเกมอย่างระมัดระวัง มียุทธศาสตร์ชั้นสูง และพร้อมรับมือกับทุกความเป็นไปได้ เพราะในสนามอำนาจนี้ไม่มีใครอยู่รอดด้วยความประมาท เขียนโดย เฮียเหลา นักวิเคราะห์ความมั่นคง นักเล่าเรื่องสนามชายแดน ผู้เสพกลยุทธ์สงครามเป็นอาหารเช้า อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ แล้วเรามาเจอกันใหม่ทุกเหตุการณ์ที่น่าสนใจ เฮียเหลา เสิร์ฟทุกข่าว สะเทือนทุกอารมณ์ สวัสดีครับ